ไม่คุ้มมันเปิดไอพีนิกเชื่อพี่ดิไม่คุ้ม
วันนี้แบบห้องหินแบบนิ่งมากอ่ะไอโอมีคุมห้องหินนิ่งเลยสัสไม่ขยับไปไหนเลย
ตอนตอนชัยมันเล่นกับนี่อยู่ฟรีดอมอ่ะ
เออมันนิ่งจริงว่ะไม่ไปไหนเลย
ไม่ยืนท่านี้มาครึ่งชั่วโมงอะโคตรนิ่ง
อะไร
แอบเล่นเกมอื่นเนี่ย
ไอ้แค่วีวิงวีวิงไอ้สัตว์
อะไร
เฮ้ยไม่เรียกหลังมา
ขนาดเกาหลังเรียกแล้วมาดันออกมาดันมาดันมาไม่มีอะไรปั๊มปั๊ม
ต้องกลับไปช่วยป่ะเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ต้องต้องไม่ต้อง
รีบดันเข้าหินมองโดดเข้าหินไปก่อนเลยมองโดดเข้าหินไป
เฮ้ยไอ้นี่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเห็นเปล่า โต๊ะมาเนี่ยโต๊ะอะโต๊ะเกอร์เนี่ยอยู่ข้างหลัง
โดดไป
สวยตายแล้วตายแล้วโต๊ะเกอร์ตายแล้ว
ข้างในหินมีสามสี่ตัว มีจีวีมา
เข้าหินเข้าหิน
จีวีมาหัวจิวจีวีมาจีวีมาจีวีเรียกกันสาม
กลับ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 มาบ้านกลับมา
เรียกหินมาเรียกหินมาเรียกหินมา
โดนนะโดนนะเร็ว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 ตายรีบมา
เรียกเรียกหิน
ตายนะกูตายนะเรียกหินได้เรียกเรียกเลย
ตอนซ้อนซ้ายบนเลยเพื่อน
ไวไวไว
เรียกหินนะห้องซ้ายบน
อาฟ้า
ทันทันทัน
แต่อีกแล้ว
ทันทัน
มามาดันมาดันมา
เปิดก่อนปั๊บเปิดก่อน
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ปั๊ม
มามามาดันมาดันมา ดันมาขุดด้วยขุดตลอดทางด้วยนะ ใจเย็นใจเย็นเวทแรงใจเย็นเวทแรง
รอแลนด้วยรอแลนด้วย
ใจเย็นเวทแรง
ฝากเข้าไอ้ฝากดูหินคนนึงนึงนะ
พี่ดูหินอยู่พี่ดูหินอยู่
เคพี่เคพี่ ไปตายเติมมาได้นะถึงธงแล้ว เล่นไม่ค่อยเล่นมันปาข้ามไม่ข้ามไม่ได้
เนี่ยมันตกแรงแล้วนะมันตกแรงแล้วไปไหนไปไหนไปไหนไป
กัดไปกัดไปตายหมดเนี่ย
เอาไปโอก่อนเอาไปโอก่อน
กูโดนปลาอีกแล้ว เยอะ
เยอะเยอะ
เติมมาเราเติมใกล้
ล้มหมด
ต่อยได้ปากกินต่อยได้
เราเติมใกล้ขยี้มันขยี้มัน
ไอ้เหี้ยตัวสิบต้นโดนตัวเองนะเย็ดแฟบเอ้ย
มีใครตายอยู่เซฟอีกป่ะอ่ะ โดดมาโดดมาโดดโดด
แตกยับ
หน่อยตามหน่อยตามหน่อย
โดดหัวคิวโดด
ย้ายทัน
เก็บอย่าทิ้งนะวาร์ปโดดหัวคิวโดดเข้าหินไปนะหัวคิวโดดเข้าหินไปนะแชมป์ไปไหน
เข้ามาเข้ามาห้องหินอะเข้ามา
แชมป์ตามช่วยหินหน่อยแชมป์ตามช่วยหินหน่อย
อยู่ช่วยอยู่ช่วย
อยู่
เล่นมาอยู่
เล่น
มา
เล่น
ยังไม่ตายยังไม่ตายเล่นวาร์ป
ยังไม่ตายเล่นวาร์ประวังเรียก
ขอต่อไปช่วยคนเด็ก
กูอยู่อยู่กูอยู่ไอเบนทิ้งดูนะวาร์ปไว้เบน
เออกูดู
ป่าตั้มไม่ต้องมาดิป่าตั้มไม่ต้องมา
ต่อยต่อย
ต่อยดีนะตัวเนี้ยกูอยู่ในดงอ่ะ
มองโดด
ไปตวงนะตรงหินนะ
อัดไปหน้าวาร์ปอัดไปหน้าวาร์ป
ไอ้ไอ้ วิสาขยับหน่อยเว้ยนายจะเข้าแล้ว
หน่อยนะ
ไปหน้าวาร์ปแอดไปหน้าวาร์ปแอดไปหน้าวาร์ปไม่ต้องยุ่ง
มองมองเคลียร์ดงหน่อยดงวิสาหน่อยกูเล็กรัวๆอยู่เนี่ย
โค้ดหน่อยค่าตัว
มาใส่โค้ดมาใส่โค้ดมาใส่โค้ด
โค้ดหน่อย
ปองโดดเข้าไปตัวนึง
ฟอสแช่ไว้ดิฟอส
ฟอร์โจ๊กดิฟอร์โจ๊กดิฟอร์แช่ไว้ดิฟอร์แช่ไว้ดิ ไลลาไป ไม่ยุ่งเลยตรงนี้วะ
เคลียร์เคลียร์หน่อยแดน
มองโดดไปสอง
ตาย
มองโดด
เข้าไปหนึ่ง
ลงเล็กไหน
ตดมองโดดไปสองตัว
เอาเจาะโคนโคน
แข็ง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 
แข็งเดินหลุดปล่อยนะแข็งปล่อยนะ
ตัดเออร่วง
จอทีจอที
ตัวนึงคลิปโป้คลิปโป้
จ่ออยู่อุ๊บจ่ออยู่อุ๊บจ่ออยู่
สวย
ปล่อยมันแข็งปล่อยมันรอต่อย
ตายตาย
หมดแล้ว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 
พี่บีวิงมองโดดนะมองโดดนะไปโอนตามที่มอง
แรงหน่อย
เจาะเจาะเจาะ
เฮ้ยมาเรียกมาเรียกสายล่างมาเรียกสายล่าง
โอ้โหรีไหลอยู่เนี่ยมันเรียกเรียกอยู่
ปาดปาด
แรงจอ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 
ปาด
เจาะแรง
สวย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 จ่อแล้วจ่อแล้ว
เห็นไหนเปล่าเห็นไหนนิกเปล่านิกอะนิกอะเอาดินิกอะ
เอาอุ๊บเอาอุ๊บเอา
ล็อกเสกกันอยู่
ดำแล้วดำแล้วเอา
อยู่กับบุ๋ยอย่าร้องอุ๊บอยู่กับบุ๋ยอย่าร้อง
ไม่ต้องโบติดฟอสไม่ต้องโบให้มองต่อยติดฟอสไม่ต้องโบ
ติดฟอสให้มองต่อย ดำแล้วรอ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 มันดำสนิทเออสวยพี่นุ
มันวับนันแถบนันวับนะ
มาแมกนัมเบดแมกนัมเบดแมกนัมเบดโบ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 
คีดาฟ้า
เฮ้ยโลกิว่ะ
ดิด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 อย่าให้เดินอย่าให้เดินอย่าอย่าอย่าให้เดิน
ผมกดผิดไอ้สัตว์ไป safety เฉยเลย
มาเรียกซ้ำนะ
เรียกซ้ำนะเรียกซ้ำนะ
เข้าเข้าหน่อยเข้าหน่อย
เข้าแล้วเข้าแล้ว
พี่ดำ
โบโบโบอย่าให้เดินอย่าให้เดิน
ตะกอล่างของตัว
ล้มล้มล้ม
ไม่มีแรงนะวะไม่มีแรง
ปัดปัดในกลุ่มปัดในกลุ่ม
เอ๊จะโลกิเอาเรื่อง หมดหมดหมด
บ้านไหนครับ
คอมันแห้งก็เอาแต่นอนร้องไห้ ร้องไห้ทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป เสียใจได้แต่กินน้ำตาแต่มันไม่ดับกระหายคอมันเลยแห้ง